สวัสดีครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยครับวันนี้หยิบยกเอาพระเครื่องนะครับของหลวงปู่หลิวนะชื่อว่าเหรียญรุ่นพิเศษครับเหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีครับ นะฮะเหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีเนี่ยครับ นะรุ่นพิเศษนะสร้างขึ้นในยุคที่ประเทศไทยเรามีสงครามเกาหลีนะครับ นะฮะ ในปีพ.ศ. 2518 ครับเป็นเหรียญที่ปีลึกนะฮะและได้รับความนิยมนะครับ มากกว่าพญาเต่าเรือนหลายๆรุ่นนะครับ นะเพราะเข้มขลังนะรุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะมากครับไม่ว่าจะรุ่นคงกระพันชาไม่ว่าจะเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนี่เป็นเลิศเลยนะครับ นะฮะ นี่ครับสวยมากครับพี่ๆองค์แรกนี่ครับ นะ สูงไม่ชมจะๆครับพระสวยๆครับไม่ต้องอายใครครับ นี่ครับเหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีปี18ครับ นะผิวไฟเดิมๆครับห่วงเดิมนะผิวเดิมนะสร้างขึ้นณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีบ้านเกิดผมเองครับนะปีพ.ศ. 2518นะสวยมากเหรียญนี้ นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟเดิมๆครับ นะเขาเรียกว่าผิวไฟโบราณครับองค์ที่1องค์ที่2ครับนะพระที่อยู่ในกรอบนี่ต้องบอกว่าเทพทุกองค์นะครับ <laughs> นี่ดูครับ นะถ้างั้นไม่เลี่ยมครับถ้างั้นไม่เลี่ยมทองครับดูครับงามๆครับ สวยมากครับพี่ๆถ้าเจอเทพๆต้องเลี่ยมนะครับต้องเลี่ยมเก็บครับ นี่ครับ งามมากครับ นะฮะ สวยสมบูรณ์มากครับ ต่อไปเหรียญรุ่นพิเศษเช่นเดียวกันครับแต่องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมครับเทพเช่นเดียวกันยังเก็บเงินเลี่ยมทองไม่ได้นะ <laughs> ดูสิครับเทพไม่เทพดูครับดูผิวครับ ดูครับเทพมากครับเดิมๆครับ ไม่ผ่านการใช้เลยนะรุ่นพิเศษนี่ครับรุ่นพิเศษนะสงครามเกาหลีปี18ครับ นี่ครับเส้นสายลวดลายความตึงผิวนะครับรุ่นนี้มีของเก๊มากนะครับเยอะมากให้ดูความตึงผิวให้ออกครับ นะเส้นตัวยันตัวหนังสือต่างๆจะนูนสวยครับนูนสวยไม่ นะฮะไม่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับนะจะเป็นตัวหนังสือจะเหมือนนิ้วผมเนี่ยครับเหมือนโค้งเหมือนนิ้วผมแต่ถ้าเป็นของเก๊จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ นะฮะตัวหนังสือจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับนะฮะเห็นไหมครับเหมือนร่องนิ้วผมด้านในนะตัวหนังสือจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นของแท้จะเหมือนโค้งเหมือนนิ้วผมเนี่ยครับโค้งเหมือนนิ้วผมเนี่ยครับนะให้ดูนะครับเห็นไหมครับจะโค้ง เหมือนนิ้วผมนะครับเห็นไหมฮะนี่คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งวิธีการเช็คพระง่ายๆครับพี่ๆฝึกฝนการดูด้วยตัวเองได้ถ้ามีนะครับถ้าไม่มีก็สามารถศึกษาไปร่วมกับผมได้ครับผมก็จะสอดแทรกทริควิธีการดูนะครับ วิธีการศึกษานี่ครับ นะตัวหนังสือโค้งมนสวยเนี่ยนะและขอบเหรียญนะครับขอบ แม่พิมพ์ด้านหลังนะครับนี่ครับขอบด้านหลังนี่ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยว กล้องไม่โฟกัสนี่ครับ ขอบตัวนี้ฮะความตึงผิวนะครับเกิดจากไม่ใช่รอยตะไบนะครับนะอย่าไปคิดว่าเป็นรอยตะไบไม่ใช่รอยตะไบครับพี่ๆเกิดจากบล็อกครับเกิดจากแม่พิมพ์ในการปั๊มนะครับนะเกิดจากแม่พิมพ์ในการปั๊มพื้นผิวเหรียญของแม่พิมพ์ที่ขอบชั้นนอกเนี่ยครับเขาเป็นเส้นคลื่นแบบนี้ครับเกิดจากแรงกระแทกนะครับแรงกระแทกของแม่พิมพ์ตึ้งนะครับ นะฮะเลยทำให้นะครับพื้นผิวนะของเส้นคลื่นเส้นความตึงผิวของบล็อกเกิดขึ้นที่ขอบนะครับ นะฮะเขาไม่ได้เรียกว่ารอยตะไบนะครับนะฮะถ้าเรียนช่างมานะครับนะจะรู้ว่านี่คือแรงกระแทกที่เกิดจากแม่พิมพ์ทำให้ ไปติดอยู่ที่พื้นผิวเหรียญนะครับ นะสวยๆเลยครับเหรียญนี้ นะเทพมากต่อไปอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญกระไหลทองครับแจกกรรมการครับเหรียญนี้สร้างแจกกรรมการครับ นะฮะจำนวนการที่มีกระไหลทองผิวกระไหลทองเนี่ย จำนวนการสร้างนะครับไม่ถึงพันเหรียญนะไม่ถึงพันเหรียญครับ นะแล้วก็เป็นกระไหลทองเดิมด้วยครับนะฮะ นะจะแห้งๆครับนะจะเริ่มซีดนะซีดจางเป็นจุดๆนะครับ นี่ฮะดูครับจมูกโด่งเส้นสายลวดลายเดิมๆครับคมชัดมากนี่ครับ เห็นตัวหนังสือไหมครับนะจะโค้งมนเหมือนนิ้วผมที่ผมบอกนะครับรุ่นพิเศษ องค์เหรียญนี้คือเหรียญกระไหลทองครับเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่หายากครับ นะฮะ นะดูเห็นคำว่า งาน ทอดผ้าป่าสามัคคีตัวคีนะครับตัวเส้นตัวนี้เห็นไหมครับ นะไม่ว่าจะ เนื้อไหนก็ต้องมีนะครับมีเส้นสองเส้นข้ามผ่านสระอีเห็นไหมครับข้างบนยาวๆข้างล่างเล็กๆนะครับ นะครับดูนะ ครับ เห็นไหมครับ ข้างบนยาวๆข้างล่างเล็กๆเรียวๆพิ้วๆนะครับนะเส้นสายลวดลายนะครับ นะ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ ข้างบนยาวๆข้างล่างเล็กๆเขาจะมีครับจะมีติดขึ้นเหมือนกันหมดนะครับ นะฮะอีกเหรียญนะครับ นี่ครับข้างบนเรียวๆข้างล่างเล็กๆนะฮะ นะครับ คอควายก็จะมีติ่งนะครับคำว่าคีคอควายมีติ่งนิดนึงนะฮะเห็นไหมครับติ่งที่ข้างล่างนี่ครับข้างล่างเนี่ยครับติ่ง นะครับ ดูนะมีติ่งไหมนะครับ เห็นไหมครับจะมีติ่งยื่นออกมานิดนึงนะครับนะดูนะครับเหรียญนี้มีไหมนะครับ เห็นไหมครับมีติ่งยื่นออกมานิดนึงนะฮะเท่าๆกันนะครับ เหรียญกระไหลทองครับ มีไหมเห็นไหมครับติ่งยื่นออกมานิดนึงดูง่ายครับและความตึงผิวเห็นไหมครับนะความตึงผิวของนะครับแรงกระแทกนะ เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์มาจะขึ้นไงเห็นนะฮะเส้นตัดตรงๆตรงๆตรงๆส่วนถ้าเป็นของเก๊จะเป็นเส้น คลื่นนะครับเส้นคลื่นแทรกในพื้นผิวขอบด้านนอกนะเต็มเลยนะครับ นะฮะ กระไหลทองแจกกรรมการครับปี18นะหายากมากครับกระไหลเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีครับ นะปีพ.ศ. 2518 ครับที่หลวงปู่หลิวจัดสร้างไว้อย่างเข้มขลังนะครับ นี่ หยิบยกมาให้ชมนี้เหลือแต่เนื้อทองแดงกับกระไหลทองครับเนื้อนวะไม่เหลือแล้ว นะครับ กระไหลเงินก็มีนะครับนะแต่มันก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกันครับนะฮะ ท่านไหนชอบนะท่านไหนชอบนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากท่านพี่ๆท่านไหนดูแล้วไม่ชอบนะครับกดเลื่อนผ่านเลยครับพี่ๆจ๋านะครับ ใครพบเจอคลิปนี้นะครับขอให้แข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยครับพี่ๆนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องขอลาเพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ